มาแล้วมาแล้วอสูรนับหมื่นนับแสนพุ่งทะยานออกจากเทือกเขาเมฆดำปฐพีสั่นสะเทือนขุนเขาสั่นคลอนมองออกไปเห็นแต่เงาดำทะมึนสุดลูกหลูลูกตามองไม่เห็นจุดสิ้นสุดเลยแม้แต่น้อยเทือกเขาเมฆดำมีอสูรอยู่เท่าใดกันแน่ไม่มีผู้ใดสามารถให้คำตอบที่แน่ชัดได้ต่อให้เจ้าอยู่ที่เทือกเขาเมฆดำทุ่มกำลังกวาดล้างครั้งใหญ่ถึงสองคราก็เป็นเพียงส่วนน้อยนิดเท่านั้นอันที่จริงแล้วก่อนหน้านี้เจ้าก็มีแผนการเช่นนี้อยู่เหมือนกันเพียงแต่ภายหลังค่อนข้างยุ่งกำหนดการนี้จึงได้ล่าช้าออกไปแต่เจ้าเองก็คาดไม่ถึงเลยว่ายังไม่ทันที่เจ้าจะนำแผนการนี้มาพิจารณาเหล่าอสูรจากเทือกเขาเมฆดำกลับบุกออกมาเองเสียแล้วเจ้าว่าอะไรนะเทือกเขาเมฆดำเกิดปรากฏการณ์อสูรอาละวาดและยังมุ่งตรงมายังแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกของเราอีกด้วยเมื่อได้ยินซูเฉียนเฉียนเอ่ยบอกข่าวนี้แก่ตนอย่างกระทันหันชั่วขณะหนึ่งเจ้าก็อดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างทว่าแววตาของเจ้ากลับไม่ได้ฉายแววตื่นตระหนกกลับคล้ายเป็นความยินดีที่เก็บไว้ไม่อยู่เสียมากกว่าเจ้าสูรพวกนี้รู้จักความตั้งแต่เมื่อใดกันไม่ต้องให้เจ้าไปถึงเทือกเขาเมฆดำด้วยตนเองกลับพากันวิ่งมาหาเจ้าถึงที่นี่มันต่างอะไรกับการส่งของถึงหน้าประตูเล่าแต่ซูเฉียนเฉียนกลับไม่เข้าใจความตื่นเต้นของเจ้าณเวลานี้ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความกังวลกล่าวด้วยสีหน้ากังวลว่าทุกครั้งที่เกิดปรากฏการณ์อสูรอาละวาดล้วนเป็นภัยพิบัติสำหรับมนุษย์ครั้งนี้เทือกเขาเมฆดำเกิดปรากฏการณ์อสูรอาละวาดอย่างกระทันหันปราศจากลางบอกเหตุใดๆมาก่อนทุกคนจึงไม่ได้เตรียมตัวแม้แต่น้อยจากรายงานของศิษย์ที่ไปสืบข่าวปรากฏการณ์อสูรอาละวาดครั้งนี้อาจมีจำนวนถึงระดับล้านตัวบัดนี้เหล่าอสูรเหล่านั้นล้วนมุ่งตรงมายังแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกของเราแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกของเราจะเอาอะไรไปต้านทานถึงแม้ว่าพละกำลังของท่านจะแข็งแกร่งมากแต่ในความคิดของซูเฉียนเฉียนแล้วเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคลื่นอสูรนับล้านที่น่าสะพรึงกลัวต่อให้พลังส่วนตัวแข็งแกร่งเพียงใดก็ไร้ประโยชน์เพราะในกองทัพอสูรนับล้านนี้มิได้มีเพียงอสูรระดับกลางและต่ำธรรมดาเท่านั้นย่อมต้องมีอสูรใหญ่ที่แข็งแกร่งน่ากลัวอยู่ไม่น้อยหรืออาจจะมีกระทั่งตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวระดับราชันอสูรอยู่ด้วยต่อให้ท่านไม่กลัวนางก็ไม่หวังให้ท่านต้องเสี่ยงอันตรายหากตกอยู่ในวงล้อมของกองทัพอสูรเกรงว่าผลลัพธ์คงมีแต่ตายเก้าส่วนรอดส่วนเดียวทว่าสิ่งที่ทั้งสองคนให้ความสนใจนั้นแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินข้อมูลที่ซูเฉียนเฉียนเปิดเผยเจ้าไม่เพียงแต่ไม่กังวลแม้แต่น้อยความยินดีในใจกลับแสดงออกมาชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดอสูรนับล้านเจ้าสูดหายใจเข้าลึกรู้สึกเพียงแค่มีพายเนื้อชิ้นใหญ่มหึมาหล่นลงมาจากฟ้าเจ้าอดไม่ได้ที่จะคำนวณในใจทันทีอสูรนับล้านหากหลอมรวมด้วยเตาหลอมฟ้าดินทั้งหมดจะสามารถเปลี่ยนเป็นแก่นแท้แห่งชีวิตได้เท่าใดถึงตอนนั้นจะสามารถเพิ่มระดับพลังบำเพ็ญได้อีกเท่าใดแม้ด้วยระดับเขตแดนเจ้าแห่งการผนึกของเจ้าในปัจจุบันหากหลอมรวมอสูรนับล้านทั้งหมดเกรงว่าคงสามารถเพิ่มระดับได้หลายขั้นในคราวเดียวตูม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 และในขณะนั้นเองเสียงกึกก้องสถานปฐพีก็ดังขึ้นอย่างฉับพลันจากนั้นแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกทั้งมวลก็ดูเหมือนจะสั่นสะเทือนเจ้าและซูเฉียนเฉียนสบตากันทั้งสองคนไม่รอช้าแม้แต่น้อยกลายเป็นลำแสงสองสายพุ่งออกไปด้านนอกในพริบตาทั้งสองก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าของแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีเมื่อเงยหน้ามองไปก็เห็นอสูรนับไม่ถ้วนกำลังวิ่งทะยานมาจากแดนไกลประดุจกองทัพนับหมื่นนับแสนกำลังบุกโจมตี ทว่าอสูรเหล่านี้กลับน่าสะพรึงกลัวกว่าม้าศึกทั่วไปมากนักอสูรทุกตัวล้วนห่อหุ้มด้วยไออสูรที่คละคลุ้งพลังของอสูรนับหมื่นนับแสนรวมเข้าด้วยกันไออสูรที่ปกคลุมฟ้าดินนั้นช่างทำให้จิตใจสั่นสะท้านโดยแท้เหตุใดอสูรพวกนี้จึงมาถึงเร็วเช่นนี้สู้เชียนเฉียนพลันหน้าเปลี่ยนสีสองมือกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว นางเพิ่งได้รับข่าวอสูรเหล่านี้ก็บุกมาถึงแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีแล้วมิต้องตื่นตระหนกแค่อสูรไม่กี่ตัวเท่านั้นยังทำอะไรแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีของเราไม่ได้หรอกเจ้ากลับมีสีหน้าสงบนิ่งเจ้าไม่ได้รีบร้อนลงมือการปราบอสูรเบื้องหน้าเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่หากทำให้อสูรที่อยู่ข้างหลังตกใจหนีไปเช่นนั้นจะไม่เป็นการเสียมากกว่าได้หรือใจร้อนกินเต้าหู้ร้อนไม่ได้ยิ่งเวลาเช่นนี้ยิ่งต้องสุขุมเจ้าไม่เพียงแต่จะไม่ลงมือกลับต้องแสดงความอ่อนแอให้ศัตรูเห็นก่อนอื่นต้องแสดงความอ่อนแอจากนั้นล่ออสรพิษออกจากถ้ำสุดท้ายจับให้สิ้นซากในคราวเดียวนี่คือสิ่งที่เรียกว่าบริการครบวงจรในตำนานรอให้อสูรทั้งหมดถูกล่อเข้ามาถึงตอนนั้นค่อยจัดการพวกมันทั้งหมดนั่นแหละคือความร่ำรวยก้อนโตอย่างแท้จริงหากอสูรเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาเมฆดำในป่าลึกการจะรวบรวมพวกมันเข้าด้วยกันแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เมื่อคิดถึงตรงนี้เจ้าก็อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกในดวงตาสีดำขับนั้นยิ่งมีประกายสีทองวูบวาบโอกาสดีเช่นนี้ครั้งนี้ต้องคว้าไว้ให้ได้ไม่รู้ว่าปรากฏการณ์อสูรอาละวาดครั้งนี้เป็นฝีมือของผู้ใดหากรู้ว่าเป็นใครเจ้าคงจะขอบคุณเขาจนตายไปข้างหนึ่งทว่าก็ไม่อาจปล่อยให้อสูรเหล่านี้บุกเข้ามาในแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีได้งานฟื้นฟูแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีเพิ่งจะเริ่มเห็นผลขึ้นบ้างหากปล่อยให้อสูรเหล่านี้บุกเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวเกรงว่าทุกอย่างคงต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดข้าคือแม่ทัพใหญ่ผู้พิทักษ์แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีพวกเจ้าเดนมนุษย์กล้ามาอาละวาดในถิ่นของข้างั้นหรือหาที่ตายและในขณะนั้นเองเสียงตะโกนดังลั่นก็ดังขึ้นจากนั้นก็เห็นร่างมหึมาของยักษ์ย้ายศิลาหลอมเหลวปรากฏตัวขึ้นที่ตีนเขาของแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีขวางทางอยู่เบื้องหน้าเหล่าอสูรโดยตรงหมัดหนึ่งฟาดออกไปประดุจธารลาวาไหลบ่าบทขยี้ศูนย์สองสามตัวที่อยู่ข้างหน้าจนแหลกละเอียดเมื่อเจ้าเห็นดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงไปครู่หนึ่งกลับคาดไม่ถึงว่าเจ้าหมอนี่จะขยันขันแข็งเช่นนี้เมื่อเทียบกับหยวนหยวนและเล่อถวนที่นิสัยเกียจคร้านท่าทีของยักษ์ศิลาหลอมเหลวนั้นจริงจังกว่าเห็นได้ชัดกระตือรือร้นกว่ามากเป็นประเภทที่เจ้านายชื่นชอบที่สุดทว่าแม้พลังของยักษ์ย้ายศิลาหลอมเหลวจะแข็งแกร่งแต่การจะต้านทานอสูรนับล้านก็ยังคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างเห็นได้ชัดยกนิ้วชี้ขึ้นค่ายกลผู้พิทักษ์พลันสาดแสงเจิดจ้าในทันใดก็ปรากฏม่านแสงขึ้นหลายชั้นในเวลาเพียงชั่วครู่ก็ปกป้องแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีทั้งมวลไว้ระหว่างนั้นแสงห้าสีหมุนเวียนพลังแห่งธาตุทั้งห้าก่อเกิดไม่สิ้นสุดพลังปราณฟ้าดินโดยรอบถูกดูดซับอย่างบ้าคลั่งเพื่อหล่อเลี้ยงการใช้พลังงานของค่ายกลอย่างต่อเนื่องกระทั่งไม่ต้องใช้ศิลาปราณเสริมเป็นพิเศษพลังป้องกันก็ถูกผลักดันขึ้นสู่ระดับที่น่าตกตะลึงปรมาจารย์ค่ายกลก็ยอดเยี่ยมเช่นนี้เองแม้จะมีอสูรบุกโจมตีเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆภายใต้การควบคุมของเจ้าผู้เป็นปรมาจารย์ค่ายกลค่ายกลห้าธาตุก็ยังคงมั่นคงแข็งแกร่งมองจากระยะไกล ประดุจกำแพงทองแดงกำแพงเหล็กเหล่าอสูรไม่ต้องพูดถึงการทะลวงผ่านแม้แต่จะทำให้สั่นคลอนก็ยังทำไม่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้เพียงครึ่งวันบริเวณโดยรอบแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอีก็มีกองทัพอสูรนับล้านรวมตัวกันชั่วขณะนั้นไออสูรพวยพุ่งพุ่งสู่ท้องฟ้าเมฆดำบดบังดวงอาทิตย์ทั่วทั้งมณฑลชิงหยวนสั่นสะเทือนผู้คนนับไม่ถ้วนหน้าเปลี่ยนสีเหล่าศิษย์ใหม่ยิ่งตัวสั่นงันงกในขณะเดียวกันหูเจียก็พาจอมอสูรจำนวนมากมาถึงตีนเขาแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอีค่ายกลเพียงหยิบมือกับสกัดกั้นพวกเจ้าไว้ได้ช่างเป็นพวกไร้ประโยชน์โดยแท้หูเจียมาถึงตีนเขาแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอีสีหน้าพลันมืดครึ้มลงท่านอ๋องมิใช่ว่าพวกข้าน้อยไร้ความสามารถแต่เป็นเพราะค่ายกลนี้แข็งแกร่งเกินไปใช่แล้วไม่ว่าพวกเราจะโจมตีอย่างไรค่ายกลนี้ก็ยังคงมั่นคงแข็งแกร่งเหล่าจอมอสูรที่ทำหน้าที่เป็นกองหน้าต่างมีสีหน้าอัดอั้นอธิบายว่าพวกมันพยายามสุดกำลังแล้วแต่ค่ายกลนี้กลับไม่อาจสั่นคลอนได้แข็งแกร่งมั่นคงนั้นหรือหูเจียวแค่นเสียงเย็นชาอย่างดูแคลนข้าพญาผู้ยิ่งใหญ่ครองดินแดนรกร้างตะวันออกมานานหลายปียังไม่เคยเห็นค่ายกลใดที่แข็งแกร่งมั่นคงอย่างแท้จริงค่ายกลเป็นเพียงวิชานอกรีตเป็นเล่ห์กลเล็กน้อยที่ไม่อาจขึ้นโต๊ะได้ต่อให้แข็งแกร่งเพียงใดค่ายกลก็เป็นเพียงแค่กระดองเต่าที่หนาขึ้นหน่อยเท่านั้นวันนี้ข้าพญาจะทำให้พวกเจ้าได้เห็นว่าต่อหน้าข้าพญานั้นมันเปราะบางเพียงใดหูเจียวกล่าวด้วยสีหน้าดูแคลนสิ้นเสียงมันก็ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วกระทืบเท้าลงอย่างแรงคลื่นพลังที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากระจายออกไปโดยรอบจากนั้นก็เป็นหมัดที่หยาบกระด้างฟาดไปข้างหน้าอย่างแรงเพื่อแสดงพลังหมัดนี้หูเจียวไม่ได้ออมแรงเลยแม้แต่น้อยพลังอสูรที่น่าสะพรึงกลัวถาโถมออกมาพลันพวยพุ่งพุ่งออกมาในพริบตากลายเป็นลำแสงสีดำขนาดเท่าถังน้ำพุ่งไปข้างหน้าราวสายฟ้าฟาดเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวลำแสงที่น่าสะพรึงกลัวก็กระแทกเข้ากับม่านแสงของค่ายกลอย่างแรงทว่าม่านแสงของค่ายกลเพียงแค่เกิดระลอกคลื่นแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกค่ายพัดใหญ่เงียบสงัดในทันใดสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หูเจียวโดยไม่รู้ตัวแม้ว่าหูเจียวจะหน้าหนาประดุจกำแพงเมืองในยามนี้ก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงด้วยความอับอายการตบหน้าเกิดขึ้นเร็วเหลือเกินทว่าหูเจียวก็เป็นอสูรเฒ่าผู้เจนโลกที่มีชีวิตอยู่มานับพันปีมันกระแอมสองครั้งแล้วกล่าวด้วยท่าทีจริงจังว่าหลังจากการทดสอบด้วยตนเองของข้าพญาแล้วบัดนี้สามารถยืนยันได้ว่าค่ายกลนี้ไม่ธรรมดาจริงๆดูท่าแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกคงเตรียมการป้องกันข้าพญาไว้แล้วมิฉะนั้นคงไม่วางค่ายกลเช่นนี้ไว้โดยเฉพาะแต่ในเมื่อข้าพญาสังเกตเห็นแล้วค่ายกลเพียงหยิบมือจะมีประโยชน์อันใดยังคงเป็นคำพูดเดิมต่อให้ค่ายกลแข็งแกร่งเพียงใดก็เป็นเพียงกระดองเต่าที่หนาขึ้นหน่อยเท่านั้นขอเพียงข้าพญาลงมือสุดกำลังก็สามารถทำลายมันได้อย่างรวดเร็วเหล่าจอมอสูรที่อยู่ในที่นั้นต่างสบตากันชั่วขณะนั้นต่างก็อดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันเลิ่กลั่กทว่าด้วยเกรงกลัวในความเหี้ยมโหดของหูเจียวพวกมันจึงไม่กล้าตั้งคำถามหรือเยาะเย้ยต่างก็ตะโกนขึ้นว่าท่านอ๋องทรงพระเดชานุภาพขอเพียงทำลายค่ายกลนี้ได้แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกก็พลิกฝ่ามือทำลายได้ถูกต้องแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีเสื่อมโทรมไปนานแล้วบัดนี้สิ่งที่พึ่งพาได้ก็มีเพียงค่ายกลนี้เท่านั้นขอเพียงทำลายค่ายกลนี้ได้ พวกมันติดปีกก็หนีไม่พ้นต้องตายโดยไม่มีที่ฝังศพแน่นอนบัดนี้ข้าพญาจะบัญชาการรบด้วยตนเองพวกเจ้าทั้งหมดบุกเข้าไปพร้อมกันให้ข้าจุดแข็งของพวกมันคือพลังส่วนตัวที่แข็งแกร่งและแต่ละตัวล้วนไม่กลัวตายหลังจากหูเจียวออกคำสั่งอสูรนับไม่ถ้วนพลันเดือดพล่านขึ้นแย่งกันบุกไปข้างหน้ามุ่งหน้าสังหารไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอีไออสูรที่ปกคลุมฟ้าดินถาโถมอย่างบ้าคลั่งวิชาลับพลังธรรมชาติสายต่างๆส่องประกายเจิดจรัสการโจมตีหลากหลายรูปแบบต่างก็ถาโถมไปข้างหน้าไม่เพียงแต่บนพื้นดินที่ถูกอสูรนับไม่ถ้วนล้อมจนมิดชิดแม้แต่บนท้องฟ้าสูงก็เช่นกันถูกอสูรนับไม่ถ้วนล้อมไว้เป็นวงกลมมองออกไปทั่วทั้งแดนศักดิ์สิทธิ์ไทอีกระทั่งมองไม่เห็นแสงสว่างแม้แต่น้อยประดุจถูกม่านสีดำหลายชั้นปกคลุมไว้เสียงคำรามกึกก้องไม่ขาดสายการโจมตีที่บ้าคลั่งนั้นยิ่งไม่หยุดพักแม้แต่วินาทีเดียวแม้ว่าอสูรตัวเดียวหรือแม้แต่จอมอสูรตัวเดียวก็ยากที่จะส่งผลกระทบใดๆต่อค่ายกลห้าธาตุได้แต่จำนวนอสูรที่โจมตีค่ายกลห้าธาตุนั้นมากเกินไปจริงๆมากจนนับไม่ถ้วนแม้ค่ายกลห้าธาตุที่แข็งแกร่งมั่นคงภายใต้การโจมตีเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะเริ่มสั่นสะเทือนกองทัพอสูรนับล้านช่างไม่ธรรมดาจริงๆด้วยการโจมตีเช่นนี้แม้ค่ายกลห้าธาตุจะไม่เป็นอะไรแต่ความเร็วในการฟื้นตัวก็ยังตามไม่ทันความเร็วในการถูกทำลายหากการโจมตีระดับนี้สามารถดำเนินต่อไปได้ราวสิบวันค่ายกลห้าธาตุอาจจะไม่อาจต้านทานได้จริงๆเจ้าที่นั่งอยู่กลางค่ายกลพำกับตัวเองภายใต้การควบคุมของเจ้าค่ายกลห้าธาตุทำงานอย่างเต็มกำลังดูดซับพลังฟ้าดินอย่างบ้าคลั่งแม้จะสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาแต่ในความเป็นจริงแล้วกลับมั่นคงดุจขุนเขาไทซานส่วนการโจมตีระดับนี้จะดำเนินต่อไปสิบวันนั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างเห็นได้ชัดอย่าว่าแต่สิบวันเลยขอเพียงดำเนินต่อไปหนึ่งหรือสองชั่วยามพลังอสูรของอสูรส่วนใหญ่ก็จะถูกใช้จนหมดสิ้นทว่าในเวลานี้หูเจียวกลับมีสีหน้ายินดีดูท่าค่ายกลผุผุนี่จะต้านทานไม่ไหวแล้วแม้ว่ามันจะมีชีวิตอยู่มานับพันปีพลังบำเพ็ญตบะแข็งแกร่งถึงขั้นพลิกฟ้าคว่ำดินแต่สำหรับวิชาค่ายกลแล้วกลับไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อยมองเห็นเพียงการเปลี่ยนแปลงภายนอกเท่านั้นไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ภายในได้เลยในสายตาของมันกองทัพอสูรนับล้านโจมตีประดุจคลื่นยักย้ายค่ายกลเบื้องหน้านี้ต้านทานไม่ไหวเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งในเมื่อเป็นเช่นนี้เช่นนั้นข้าพญาจะเพิ่มกำลังอีกหน่อยทำลายมันให้สิ้นซากในคราวเดียวขอเพียงทำลายค่ายกลนี้ได้ในแดนศักดิ์สิทธิ์ถ้าอีกจะมีผู้ใดต้านทานข้าพญาได้อีกถึงตอนนั้นข้าพญาคงต้องเปิดฉากสังหารหมู่เสียแล้วเพื่อล้างแค้นที่ทำให้ข้าพญาต้องเสียหน้าเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ตนเองเสียหน้าเมื่อครู่ในดวงตาของหูเจียวเต็มไปด้วยจิตสังหารอันเย็นเยียบจากนั้นมันก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพลังบำเพ็ญตบะอันน่าสะพรึงกลัวก็โคจรขึ้นตามมาแม้ว่าบัดนี้จะมีอสูรนับล้านกำลังบุกโจมตี แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีอย่างบ้าคลั่งแต่เมื่อหูเจียวแสดงพลังบำเพ็ญตบะออกมาก็ยังคงเจิดจรัสประดุจดวงอาทิตย์ราชันอสูรเทียบได้กับยอดฝีมือระดับราชันผนึกในหมู่มนุษย์นับเป็นตัวตนหนึ่งเดียวในกองทัพอสูรนับล้านที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในชั่วพริบตาเจ้าก็ค้นพบการมีอยู่ของมันในดวงตาพลันมีประกายสีทองวูบวาบไม่น่าแปลกใจที่เทือกเขาเมฆดำจะเกิดปรากฏการณ์อสูรอาละวาดอย่างกระทันหันที่แท้เบื้องหลังมีราชันอสูรคอยบงการอยู่นี่เองแต่ในเมื่อข้าพบเจอแล้วก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจการล่ออสรพิษออกจากถ้ำก็ใกล้จะสำเร็จแล้วต่อไปก็ถึงคราวจับให้สิ้นซากในคราวเดียวสิ้นเสียงกล่าวเจ้าก็มอบสิทธิควบคุมค่ายกลห้าธาตุให้กับซูเฉียนเฉียนตัวเจ้าเองพลันหายวับไปจากที่เดิมในพริบตาราวกับทะลวงผ่านห้วงมิติเมื่อเจ้าปรากฏตัวอีกครั้งก็ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าหูเจียวหูเจียวที่กำลังจะทำลายค่ายกลในคราวเดียวพลันหยุดชะงักกล้ามเนื้อทั่วร่างเกร็งแน่นบนใบหน้าปรากฏแววเคร่งขรึมที่ไม่อาจปิดบังจากชายหนุ่มเบื้องหน้านี้มันสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามที่ไม่เคยมีมาก่อนผู้ใดกันหูเจียวเอ่ยถามด้วยสีหน้าระแวดระวังเอ่ยถามขึ้นมาคุยกันหน่อยเป็นไรพอจะให้ข้ายืมพลังบำเพ็ญตบะของเจ้าได้หรือไม่เจ้าเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้าหาที่ตายเมื่อได้ยินคำพูดของเจ้าหูเจียวไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ลงมือโจมตีทันทีล้อเล่นอะไรกันมันเห็นพลังบำเพ็ญตบะของตนสำคัญยิ่งกว่าชีวิตต้องการพลังบำเพ็ญตบะของมันนี่มันต่างอะไรกับการต้องการชีวิตของมันเล่าสิ้นเสียงหูเจียวก้าวข้ามสามก้าวปรากฏตัวเบื้องหน้าเจ้าในทันใดมือขวาพลันกำหมัดแน่นหมัดหนึ่งฟาดมายังเจ้าอย่างแรงมันรู้ดีว่าเจ้าไม่ใช่คนธรรมดาดังนั้นครั้งนี้จึงลงมือโดยไม่ออมแรงแม้แต่น้อยไม่เพียงแต่จะโคจรพลังอสูรทั้งหมดพลังกายอันน่าสะพรึงกลัวของมันก็ระเบิดออกมาเช่นกันหมัดนี้ฟาดออกไปประดุจหอบหิ้วพลังแห่งกองทัพนับพันห้วงมิตินี้พลันแตกสลายกระแสลมกรดที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าถาโถมอย่างบ้าคลั่งประดุจจะกลืนกินเจ้าให้จมหายไปดูถ้าเจ้าจะไม่เต็มใจสินะในเมื่อเป็นเช่นนี้เช่นนั้นข้าก็คงต้องลงมือแย่งชิงเองเจ้าเห็นดังนั้นก็แค่นเสียงเย็นชาในดวงตาฉายแววอำมหิตไม่ยอมอ่อนข้อในทันทีฟาดหมัดสวนกลับไปเช่นกันในพริบตาหมัดของทั้งสองก็ปะทะกันอย่างรุนแรงหูเจียวในฐานะอสูรโบราณพลังกายแข็งแกร่งน่าตกใจอย่าว่าแต่มนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียรเลยแม้แต่ราชันอสูรระดับเดียวกันก็น้อยนักที่จะเทียบเคียงกับมันในด้านนี้ได้แต่เจ้ากลับเป็นกรณียกเว้นอย่างเห็นได้ชัดไม่เพียงแต่จะมีกายศักดิ์สิทธิ์เทชูฝึกฝนเทคนิคสูงสุดของเชนยูกับรูปปั้นของพระเจ้าทั้งยังกลืนกินสมบัติล้ำค่าจากสวรรค์และโลกนับไม่ถ้วนร่างกายถูกเสริมความแข็งแกร่งจนถึงระดับที่ไม่อาจจินตนาการได้บัดนี้เมื่อฟาดหมัดออกไปทั่วร่างของเจ้าพลันสาดแสงศักดิ์สิทธิ์เจิดจ้าประดุจเทพเจ้าจุติลงมาสิ่งมีชีวิตในโลกมนุษย์ไม่อาจทัดเทียมได้การปะทะกันโดยตรงเช่นนี้ในทันใดก็กดดันหูเจียวจนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างสมบูรณ์จากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดดังตูมพลังแห่งความหมายโดยในพลันระเบิดออกหูเจียวพลันถูกกระแทกอย่างรุนแรงกระดูกแขนขวาส่งเสียงดังกรอบแกรบต่อเนื่องทั้งร่างยิ่งควบคุมไม่ได้ถอยหลังไปหลายก้าวติดต่อกันพลังของข้ากลับถูกมนุษย์เช่นเจ้ากดข่มได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไร หูเจียวเบิกตากว้างในดวงตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อมันคืออสูรโบราณหูเจียวเหตุใดพลังจึงพ่ายแพ้แก่มนุษย์ที่อ่อนแอเล่านี่แทบจะเป็นการพ่ายแพ้ในสิ่งที่มันภาคภูมิใจที่สุดย่อมทำให้มันยอมรับไม่ได้ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้เจ้ามองมันด้วยสีหน้าเรียบเฉยแล้วกล่าวว่าบัดนี้เจ้ายอมจำนนแต่โดยดียังทันการคิดจะให้ข้าพญายอมจำนนหรือนอกจากข้าจะตายไปเสียก่อนหูเจียวมีสีหน้าหยิ่งผยองแม้การปะทะกันเบื้องต้นจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้โดยง่ายพลันโคจรพลังบำเพ็ญตบะวิชาอสูรสายต่างๆพุ่งสังหารมาอย่างเจ้าไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาเจ้าแค้นเสียงเย็นชาไม่เกรงใจแม้แต่น้อยเรียกเอาร่างธรรมลักษณ์ออกมาในทันทีห้วงมิติฉีกขาดมิติสั่นสะเทือนร่างเทวรูปก้าวออกมาจากความว่างเปล่าร่างเงาอันน่าสะพรึงกลัวประดุจสามารถสะกดข่มทุกสิ่งในโลกล่าวิชาอสูรที่พุ่งเข้ามาเหล่านั้นในพริบตาก็ถูกขวางไว้เบื้องล่างมองร่างธรรมลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัวนั้นกำลังกดข่มมายังตนเองหูเจียวก็อดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสีในยามนี้มันก็สัมผัสได้ถึงความร้ายกาจของเจ้าอย่างแท้จริงมิใช่เพียงแค่พลังกายที่แข็งแกร่งพลังโดยรวมในทุกด้านก็น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเหตุใดแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อีกจะมีปีศาจเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นหรือว่าเขาคือมนุษย์ผู้นั้นที่เหล่าแม่ทัพอสูรกล่าวถึงหรือในใจของหูเจียวพลันเกิดความคิดคาดเดาขึ้นแต่บัดนี้มันกลับไม่มีเวลาไปพิสูจน์มันพบว่าไม่ว่าตนจะหลบหลีกอย่างไรก็ไม่อาจหลบพ้นจากการกดข่มของร่างเทวรูปที่ชูได้ข้อจำกัดที่ได้รับก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆครั้งนั้นยอดฝีมือมากมายร่วมมือกันก็ทำได้เพียงแค่ทำให้ข้าพญาบาดเจ็บสาหัสเท่านั้นเพียงแค่เจ้าคนเดียวคิดจะเอาชีวิตข้าพญานั้นเป็นไปไม่ได้เมื่อถูกบีบคั้นจนไร้ทางสู้ในดวงตาของหูเจียวฉายแววอำมหิตทั่วร่างของมันพลันมีไออสูรพวยพุ่งพุ่งอย่างบ้าคลั่งในไม่ช้าก็กลับคืนสู่ร่างอสูรอีกครั้งแม้การกลายร่างเป็นมนุษย์จะสะดวกหลายอย่างแต่การกลับคืนสู่ร่างอสูรคือสภาวะที่พลังต่อสู้ของมันแข็งแกร่งที่สุดร่างกายยาวหลายสิบจ้างปรากฏออกมาอย่างสมบูรณ์ไอสังหารอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจจินตนาการได้เบื้องหน้าเจ้าก็พวยพุ่งพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่งเช่นกันไม่เพียงแต่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่ถูกย้อมจนมืดมิดแม้แต่ฟ้าดินก็ประดุจตกอยู่ในอุ้งมือของหูเจียวการควบคุมนี่คืออสูรโบราณหูเจียวความทรงจำของผู้บำเพ็ญเพียรล้วนไม่ธรรมดาเจ้าพลันนึกถึงสิ่งที่เคยเห็นในตำราก่อนหน้านี้เมื่อเทียบกับภาพลักษณ์ที่ดูร้ายน่ากลัวเบื้องหน้านี้น่าจะเป็นอสูรโบราณหูเจียวมนุษย์วันนี้ข้าจะให้เจ้าตายและในขณะนั้นหูเจียวอ้าปากกว้างเต็มไปด้วยเลือดพุ่งเข้าใส่เจ้าราวสายฟ้าฟาดประดุจจะกลืนกินเจ้าและห้วงมิตินี้เข้าไปในท้องเจ้าเห็นดังนั้นในดวงตาก็ฉายแววมืดมนต้องยอมรับว่าหูเจียวนี้เกินความคาดหมายของเจ้าอยู่บ้างลงมือต่อเนื่องหลายครั้งก็ยังไม่อาจจับมันได้เจ้าก็เริ่มหมดความอดทนอย่างไรเสียเป้าหมายที่แท้จริงของเจ้าก็มิใช่หูเจียวหากแต่เป็นอสูรนับล้านเหล่านั้นทุกอย่างสมควรจบสิ้นได้แล้วเจ้ายกมือขึ้นว่าต่อเนื่องลวดลายค่ายกลสายต่างๆพลันปรากฏขึ้นในพริบตาก็ผนึกพื้นที่ทั้งหมดอย่างแข็งขันแล้วย้ายเข้าไปในค่ายกลห้าธาตุโดยตรงแยกหูเจียวออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเมื่อปราศจากการสนับสนุนของพลังปราณฟ้าดินภายนอกไม่สามารถระดมพลังฟ้าดินมาต่อสู้ได้พลังของหูเจียวพลันลดลงอย่างรวดเร็วสิ่งที่ทำให้มันตื่นตระหนกยิ่งกว่าคือ การถูกจำกัดอยู่ในค่ายกลมันก็สัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของค่ายกลห้าธาตุอย่างแท้จริงพลันรู้สึกไร้พลังที่จะต่อต้านอาศัยค่ายกลต่อสู้กับข้าหรือเจ้าจะนับว่าเก่งกาจกระไรหูเจียวตะโกนเสียงดังด้วยสีหน้าตื่นตระหนกขออภัยข้าไม่เพียงแต่จะอาศัยค่ายกลแต่ยังจะอาศัยศาสตราวุธเทพอีกด้วยขณะพูดเจ้าพลิกมือขวาคือน้ำเต้ากลืนสวรรค์ที่ได้มาจากลัทธิบูชาจันทร์ศาสตราวุธเทพชิ้นนี้มีความเกี่ยวข้องไม่น้อยหากอยู่ข้างนอกเจ้าจะใช้มันยังต้องคำนึงถึงบ้างแต่ในค่ายกลห้าธาตุนี้ทุกอย่างอยู่ในอุ้งมือของเจ้าแม้ยอดฝีมือระดับสุดยอดก็ยากที่จะลอบมองเจ้าได้ย่อมไม่ต้องกังวลสิ่งใดที่สำคัญกว่านั้นคือศาสตร์อมตะชิ้นนี้หลังจากบ่มเพาะมานานกว่าครึ่งปีหลังจากกลืนกินศิลาปราณนับร้อยล้านก้อนบาดแผลในอดีตก็ฟื้นตัวไปกว่าครึ่งแล้วพลังอำนาจเหนือกว่าศาสตราวุธเทพทั่วไปมากนักแค่อสูรตนหนึ่งกล้ามายั่วโมโหท่านเจ้านายหรือจิตวิญญาณของน้ำเต้ากลืนสวรรค์พลันปรากฏตัวออกมาท่าทางโอหังน่าตกใจประดุจไม่เห็นราชันอสูรอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อยทว่าเมื่อคิดถึงผลงานการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวในอดีตของน้ำเต้ากลืนสวรรค์คำพูดของมันก็ไม่นับว่าเกินจริงในไม่ช้าน้ำเต้ากลืนสวรรค์ก็สาดแสงมืดมนออกมาพุ่งเข้าใส่หูเจียวในทันทีเมื่อสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวที่พุ่งตรงสู่จิตวิญญาณนั้นหูเจียวพลันหน้าเปลี่ยนสีกระทั่งไม่กล้าปะทะโดยตรงกลับเลือกที่จะหันหลังหนีแต่ในค่ายกลห้าธาตุนี้มันจะหนีไปที่ใดได้สุดท้ายก็ยังต้องต่อสู้อย่างสุดชีวิตเห็นหูเจียวอ้าปากพ่นลำแสงอันน่าสะพรึงกลัวออกมากระแทกเข้าใส่น้ำเต้ากลืนสวรรค์อย่างแรงปฏิกิริยาของน้ำเต้ากลืนสวรรค์กลับเหนือความคาดหมายกลับไม่หลบไม่หลีกกลืนลำแสงอันน่าสะพรึงกลัวนั้นเข้าไปโดยตรงและพลังงานก็ไม่สูญเปล่าแม้แต่น้อยถูกกลืนกินจนหมดสิ้นน้ำเต้ากลืนสวรรค์ประดุจได้กินอิ่มหนำสำราญพลังอำนาจที่แสดงออกมาก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นแสงมืดมนอันประหลาดนั้นแผ่กระจายไปทั่วทั้งมิติในไม่ช้าก็พันธนาการหูเจียวไว้ร่างกายมหึมาของหูเจียวในพริบตาก็ถูกสะกดข่มโดยสิ้นเชิงในเวลานี้ดวงตาทั้งสองข้างของหูเจียวเบิกกว้างดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจและเสียใจครั้งนี้มันเดินทางมาไกลแสนไกลเพื่ออะไรกันแน่มาส่งหัวตัวเองให้หรือไร